อ่ะกราบสวัสดีนะครับผมนะฮะอยู่กับบ้านกัลยาศิลป์อีกแล้วนะครับ วันนี้ก็ยังอยู่กับหลวงปู่ทิมนะฮะพอดีเพิ่งเข้ามาเนาะ อืมอันนี้ก็มีชุดกรรมการนะปิดตาอุตโม นะครับ เข้ามาสองชุด แล้วก็อันนี้ปิดตาผงเทานะมีฝั่งพลอยหน้าหลัง อันนี้ก็เข้ามาอีก สิบองค์นะอ่ะเดี๋ยวมาดูแล้วก็เดี๋ยวบอกราคาแล้วก็ เดี๋ยวจะมีเลขนะ code number ให้ด้วยให้ดูด้วยนะครับ โอเค อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้หน่อยนะครับผม เอาอันนี้อันนี้เอาไว้คลิปหน้าแล้วกัน เดี๋ยวไม่มี เดี๋ยวไม่มีอะไรถ่ายนะครับ <laughs> มีอยู่สองชุดนะฮะ เออแยกแยกคลิปกันไปเนาะเดี๋ยวคนจะได้แบบว่า เออ ไม่งงนะอ่ะ นี่ อันนี้ปิดตาผงเทานะ นี่ ปิดตามหาลาภนะครับผมนะ เป็นเนื้อผงพรายกุมารนะ สีเทา กับอันนี้สีขาว ก็คือ เหมือนกันอะแต่ว่าแค่ว่าอันเนี้ยจะฝังพลอยหน้าหลังนะครับ ส่วนอันนี้ก็จะฝังพลอยแค่ด้านหลังอย่างเดียวนะฮะ ราคาก็เลยจะอันนี้ก็จะถูกกว่าจริงๆแล้ว นี่ ลักษณะคือเหมือนกันแต่ว่าอันนี้จะฝังพลอยแบบนี้ ด้านหน้าและหลัง นะฮะ นี่ อันนี้จะฝังแค่ด้านหน้าอย่างเดียว อ่ะเดี๋ยวมาดูกันว่าสวยไหม ชึบมีทั้งหมดสิบองค์นะสำหรับฝังพลอยด้านหน้าและหลังนะครับราคาก็อยู่สองร้อยหกสิบบาทนะตอนนี้มีโปร วันนี้นิ้วติดครบนะนี้สวยเลย องค์นี้สวย สวยเลยอันนี้องค์นี้สวยเลย องค์นี้สวย เลข หกแปดสามแปดนะผม อันนี้องค์ละสองร้อยหกสิบบาทเพราะฝังพลอยหน้าหลังเนาะอันนี้อยู่สองร้อยห้าสิบบาทนะฝังพลอยด้านหลังอย่างเดียวตอนนี้มีโปรอยู่ถ้ายกคู่ก็เอาไป ถูกๆเลยสี่ร้อยบาทนะครับ แต่ถ้าแยกก็ตามนั้นนะผม นะอันนี้เลขโค้ดอย่างที่บอกนะ สองแปดสามแปด เอาไป ชึบ มาดูสินี่คือจะดูทีละองค์เลยนะ ไล่ดูไปเลย นะฮะ ไหนๆก็ไหนๆเลี้ยวได้ไล่ดูไปเลยทีละองค์แล้วก็เดี๋ยวจะบอก เลขโค้ดด้วยพี่ก็อยากได้เลขโค้ดไหนก็ ทักมานะผมอันนี้ฝังพลอยเหมือนกันนะแต่ว่าเนี่ยอยู่ตรง อยู่ตรงเอ่อท้องนะครับแต่ว่าลึกไปหน่อยหมายถึงว่าฝังลึกนิดนึงก็เลยจะไม่ค่อยเห็นชัดเท่าไหร่ นะครับกดลึกกดลึกนี่ด้านหลังก็คือจะเห็นชัดเต็มๆนะ เลขหกแปดเจ็ดแปดนะ อันนี้หกแปดเจ็ดแปดไอ้ตะกี้หกแปดสามแปดใช่ไหมเมื่อกี้ นี่ก็สวยนะ นิ้วมือคม คือน่าจะเป็นเลขหกแปดเหมือนกันนะ เพราะว่าเห็นยก เอ่อ เขาเรียกว่าอะไร เป็นลัง เลข เลขจะเรียงเลย ยกลัง อันนี้ผมไม่ได้ยกลังมา แต่ว่าต้นทางน่าจะยกลังมา แล้วก็เลขน่าจะเรียงกันหมด อันนี้ฝังพลอยอยู่ตรงนี้นะอันนี้ นิ้วมือชัดนะครับผม ด้านหลัง นี่ฝังพลอยนี้ อ่ะ เลขแปด หกแปดหกห้า อันนี้ นี่นะฮะ ว้าว องค์นี้ฝังเพียบเลย อันนี้เห็นชัดๆเลยนะ นี่ มือนี่ ก็ยังมีนิ้วครบอยู่นะ นี่ มีฝังตรง ตรงมือแล้วก็เท้านะ องค์นี้ มีคราบแป้งด้วย ชึบ หกแปดสี่หกนะ องค์นี้ หกแปดสี่หก องค์นี้น่าจะ อุ๊ มีต่อโค้ดด้วยอย่างนี้นะ เอ๊ะ เดี๋ยวนะ องค์ที่ องค์เมื่อกี้ตอกไหม โทษ โทษ โทษครับ โทษครับ ไม่ได้ดู อ๋อ ตอกเหมือนกัน อย่างนี้ โอเค นึกว่าพิเศษใส่ไข่ ต่อไป โอ้โห องค์นี้ นี่ ฝังพลอยตรงมือเลยนะฮะ แล้วก็ตรงรอยนิ้วมือก็ยังอยู่ด้วยนะ องค์นี้เลขอะไรเอ่ย หกแปดเก้าแปดนะผม นี่ หกแปดเก้าแปดนะฮะ หกแปดเก้าแปด อ่ะ ต่อไป อันนี้ก็นิ้วมือเต็มนะฮะ นี่ ฝังพลอยด้านหน้าและฝังพลอยด้านหลังอยู่ตรงนี้ สองอัน หกแปดเก้าหกครับผม โอ้ เลขสวยนะ หกแปดเก้าหก หกแปดเก้าเก้า ต้องมาละ จริง เก้าเก้า ต้องมาแล้ว จึงใด อันนี้ฝั่งตรงนิ้วมือนะผม หกแปดสองสองครับผม โอ้ เลขสวย สองร้อยหกสิบเท่านั้นนะครับ เออ อันนี้ฝั่งพลอยนะ เฮ้ย แล้วมีแดงๆตรงนี้ไม่รู้อะไร ไม่แน่ใจมวลสารอะไรตรงนี้นะ เลขโค้ด หกแปดหกหนึ่ง นะครับ อืม ผง อันนี้รายการจองก็เขียนว่าผงเทาเนาะ ผงเทาก็คือฝังพลอยหน้าหลัง เออ ผง ผงเทานี่คือยังไม่เจอแบบตำหนิแบบเหมือนผงขาวเลย ผงขาวมีองค์หนึ่งนะ นิ้วมือตรงเนื้อหลุด โอ้นี่นิ้วสวย องค์นี้นิ้วสวยครับผม เนี่ย โอ้นี่จีวร อ๋อ มีผสมจีวรด้วย นี่ตรงนี้นะ เห็นไหม โอ้ องค์นี้ก็มวลสารชัดนะ นี่ มีจีวร แล้วก็มีอันเนี้ยแดงๆด้วย ไม่รู้อะไร โอ้ นี่ อันนี้ องค์นี้มวลสารสวยดี ชัดดี เลข หกแปดสี่เก้าครับผม มวลสารชัด หกแปดสี่เก้า และองค์สุดท้าย ชึบ โอ้ นี่ฝังพลอยสีเขียวนะอันนี้ ตรงนี้อะไร ตรงนี้คือมีมวลสารนะ แต่ไม่รู้ว่านี้คืออะไร แล้วก็ อืม แล้วก็ด้านหลัง เลขโค้ด หกแปดหนึ่งเจ็ด ครับผม เห็นไหม เหมือนจะเป็นชานหมากหรือเปล่า ไม่แน่ใจนะ อ่ะ นี่ หกแปดหนึ่งเจ็ด อ่ะ ครบนะ สิบองค์ ตอนนี้ก็คือถ้าเป็นกล่องน้ำเงินเนี่ย ก็คือฝังพลอยหน้าหลังนะ ก็จะอยู่องค์ละ สองร้อยหกสิบ บาท แต่เป็นกล่องแดงเนี่ยจะฝังแค่หลังอย่างเดียวนะครับ ก็อยู่ สองร้อยห้าสิบ บาท แต่ถ้ายกคู่เนี่ยเป็นคู่คู่ ตอนนี้มีอยู่แค่ เก้า ชุด ก็จะอยู่ตกที่ยกคู่ สี่ร้อย นะครับ คู่ละ สี่ร้อย นี่นะ องค์ขาว นี่จะฝังแค่ด้านหลังอย่างเดียวนะฮะ เลขโค้ดก็ หนึ่งเก้าหนึ่งเก้า ว้าว องค์นี้สวย เรียกวันเกิดเลยอะ มันเรียกวันเกิดผมเนี่ยแหละ หนึ่งเก้าหนึ่งเก้า เฮ้ย สวยอะ หนึ่งเก้าหนึ่งเก้า อ่ะ ดูด้านหลัง สองสี่หกเจ็ด ครับผม อันนี้เลขพศนะ ได้อยู่ ไปไวๆนะ สีขาว พี่อยากได้คู่ไหนก็ เอ่อ กดหยุดแล้วก็จำเลขโค้ด แล้วก็ทักมาหาผมเลย หนึ่งหกเจ็ดสอง ทักมาหาผมเลย อยากได้คู่ไหน นะ คู่ละ สี่ร้อย นะฮะ แยกก็ตามนั้น นะฮะ อันนี้เลข สองสองสี่ศูนย์ นะฮะ ด้านหน้า อ่ะ ให้ดูด้านหน้าเลย อ่ะ โอเค สองสองสี่ศูนย์ แล้วก็เดี๋ยวคลิปต่อไปจะแกะปิดตาอุตโมให้ดูนะ ว่าได้เลขโค้ดอะไรมา หนึ่งแปด อันนี้น่าจะสี่ห้านะ หนึ่งแปดสี่ห้านะผม โอเค นี่ หนึ่งแปดสี่ห้า แล้วก็อันนี้ให้ดูนิ้ว ดูว่าไม่มีแตกหักนะ สองเก้าสี่หนึ่ง โอเค สวย เลขโค้ด สองศูนย์แปดสาม หนึ่งแปดหนึ่งสามนะผม และองค์สุดท้ายครับผม โช โอ้ นี่ มีตรงนี้ โห อันนี้สวยนะ อืม โอ้ องค์นี้ องค์นี้ องค์นี้สวย ให้ดูอีกที มวลสารเพียบเลย นี่ นี่ อยู่ด้านหลังก็มี เลข สองศูนย์หกห้า นะ โอ้ องค์ องค์นี้สวย แล้วก็องค์นี้รู้สึกจะ หนึ่งเก้าหนึ่งเก้า นะ อ่ะ ก็ตามนี้นะฮะ มีทั้งหมด เอ่อ เก้าชุดนะ สำหรับชุดละ สี่ร้อย นะครับ หรือใครจะแยกก็ เอ่อ อันนี้ สองร้อยหกสิบ อันนี้ สองร้อยห้าสิบ บาท โอเค ตามนั้นนะครับผม เจอใหม่คลิปหน้านะ เดี๋ยวจะมาแกะ เอ่อ ปิดตาอุตโม แล้วก็อัปเดตไอ เอ่อ หน้าปกเนาะ ว่ายังเหลืออีกกี่องค์นะครับ โอเค ตามนั้นนะครับผม เจอใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ
ดูคลิปเสร็จแล้วฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะจ๊ะ